คุณต้องพร้อมใช้ไงต้องให้ฝรั่งเศสมาปอบฝรั่งเศสเขาได้ที่เท่าไหร่นะคะที่สี่เหรอใจไม่กว้างอย่าลงประกวด ไปหาเวทีอื่นที่เหมาะกับเราคุณจะไม่ยอมรับการตัดสินได้ไหมได้คุณจะคิดว่าเวทีนี้ไม่แฟร์กับคุณได้ไหมได้แต่คุณต้องเลือกบริบทของการแสดงออกและแสดงออกอย่างคนที่มีวุฒิภาวะ เป็นนางงามได้ยังไงคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้านะคะมันไม่ใช่ว่างามแค่ใบหน้าน้ำใจก็ต้องงดงามด้วยถ้าดิฉันไปนั่งกรรมการดิฉันก็ให้ตุบดิฉันบอกเลยถ้าแสดงออกแบบนี้ก็ต้องตุบไม่เลิศบ้ง เดี๋ยวว่าแต่ลองสองเลยท็อปห้าก็ตุบ ต้องให้ฝรั่งเศสมาปอบ <laughs> ที่สี่เหรอเอาเหรอ <laughs> แทนที่ที่สามมันจะต้องไปปอบที่สี่สิอันนี้ที่สี่อันนี้ที่สี่มาปอบที่สามมึงจะบ้า <laughs> เนี่ยมันดิฉันถึงบอกไงว่าคุณไม่อายเขาเหรอ เขายังมีสปิริตมากกว่าคุณอย่างเงี้ยคุณไม่รู้สึกอายเขาเหรอจะเป็นดิฉันดิฉันอายนะคุณมี body คุณมี beauty แล้วคุณก็ต้องมี brain สมองทัศนคติสำคัญที่สุดเลย
ระอุต่อเนื่องค่ะสำหรับกรณีดราม่านะคะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักกระฉ่อนโลกค่ะท่านผู้ชมกับพฤติกรรมสุดฉาวโฉ่นะคะที่ไม่เหมาะสมของแทซูเยน มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ นะคะที่ดูจะรับไม่ได้กับผลการประกวดค่ะมีสีหน้าชัดเจนบนเวทีนะคะแถมหลังจบการประกวดเนี่ย เอ็น ดี ยังเล่นใหญ่นะคะพาทีมมาอุ้มตัวเธอออกไปทันทีค่ะไม่รอสัมภาษณ์นะคะร่วมกับเพื่อนนางงามคนอื่นๆค่ะอีกทั้งยังมีการกระชากมงกุฎค่ะตำแหน่งรองอันดับสองจากหัวนางงามของตัวเองและดึงสายสะพายออกค่ะ จนนำมาสู่การแถลงโต้กันไปมานะคะทางด้านของ เอ็น ดี เนี่ยออกมาไลฟ์ค่ะไม่ยุติธรรมนะคะพูดเรื่องจ่ายเงิน สองหมื่นห้าพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐค่ะเพื่อล็อกมงไหนจะมีเรื่องรางวัลพิเศษสองรางวัลนะคะที่มองว่าทางประเทศตัวเองควรจะได้ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะบอสณวัฒน์ค่ะเจ้าของเวทีได้มีการออกมาชี้แจงข้อครหาทั้งหมดตอนแถลงข่าวนะคะด้วยหลักฐานกลางวงสื่อที่สำคัญค่ะยังต่อสายโทรหานีนี่นะคะมิสแกรนด์เมียนมาสองพันยี่สิบสามค่ะแฉเดือดนะคะ เอ็น ดี ค่ะถึงความเอาเปรียบต่างๆนะคะที่เธอและครอบครัวค่ะต้องจ่ายเงินแทบทุกอย่างเลยนะคะหนำซ้ำทาง เอ็น ดี เนี่ยยังจะให้ช่วยจ่ายค่าลิขสิทธิ์เวทีมิสแกรนด์เมียนมาอีกไหนจะพยายามติดต่อนะคะดีลนัดเจอกับผู้ชายให้อีกค่ะแต่ว่าเธอเนี่ยไม่เอาด้วยทำให้มีปัญหากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะบอสณวัฒน์นะคะก็ยังคงมองว่าแต่แต่ค่ะนางงามผู้เข้าประกวดเนี่ยน่าเห็นใจนะคะด้วยความที่ยังเด็กค่ะอาจจะไม่ทันผู้ใหญ่จึงอยากจะล็อกตำแหน่งนี้ค่ะรอน้องเอาไว้ในวันที่น้องพร้อมแล้วก็กลับมาครองตำแหน่งของตัวเอง แต่ภายในเวลาต่อมาค่ะแต่แต่นะคะได้ออกมาไลฟ์สดประกาศไม่รับตำแหน่งค่ะเพราะว่ามาประกวดเนี่ยไม่ได้มาเป็นรองใครนะจ๊ะแต่ว่ามาเพื่อเป็นที่หนึ่งเท่านั้นจ้าอีกทั้งรางวัลพิเศษอีกสองรางวัลอย่างรางวัล Crunchy Power of the Year ค่ะที่สาวหลินมาลินนะคะตัวแทนจากประเทศไทยได้ไปและรางวัล Popular Vote ค่ะที่เวียดนามได้ไปเนี่ยมันควรจะเป็นของเธอด้วยหรือเปล่า และทางด้านของ เอ็น ดี เนี่ยค่ะก็ได้ออกมาไลฟ์สดร่ำไห้ค่ะเจ้าตัวนะคะพูดทำนองว่าขอความเห็นใจจากคนทั้งโลกลั่นตัวเองเนี่ยแล้วก็นางงามนะคะไม่ได้รับความยุติธรรมมิสแกรนด์เนี่ยไม่ยุติธรรมนะคะเพราะว่าตัวเองแล้วก็นางงามทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อมงกุฎปีนี้ จนเมื่อคืนนี้ค่ะทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะก็ได้ออกมาปลดเลยทั้งคู่ค่ะทั้งนางงามแล้วก็ทั้ง เอ็น ดี นะคะลั่นจุกค่ะได้รองอันดับสองนี่ก็ดีมากแล้วรอบตอบคำถามห้าคนเนี่ยไม่ประทับใจเลยไปตอบเรื่อง climate change การใช้พลาสติกอะไรก็ไม่รู้มันเป็นคอนเซปต์ของ Miss Earth ถ้าคนฉลาดเนี่ยเขาก็จะหลีกเลี่ยงอะไรที่มันไม่ใช่คอนเซปต์ของเวทีเราถ้าฉลาดพอเนี่ยจะต้องรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดไม่รู้สึกตัวเองแปลกบ้างเลยเหรอถามจริงไม่เขินบ้างเลยหรือไงเก่งขนาดนี้กลับบ้านได้แล้วไปทำมาหากินที่บ้านคนที่มีความคิดแบบพวกคุณไม่ควรจะอยู่ที่ประเทศไทย
เริ่มไปกันใหญ่ เริ่มไร้สติ เก่งขนาดเนี้ยกลับบ้านได้แล้วไป ไปทำมาหากินที่บ้าน คนที่มีความคิดแบบพวกคุณไม่ควรจะอยู่ประเทศไทย ฮัททูแอนแต่แต่ก็เอา คนที่ด่าคนอื่น คนที่ดูถูกคนอื่น ไปได้แล้ว จบแค่นี้นะครับ ปลดไหม ปลดครับ
โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้เองค่ะทางด้านของคุณแพรรี่ไพวันนะคะก็ได้ออกมาวิจารณ์ค่ะแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะว่าถ้าไม่พอใจก็คืนมงไปซะไม่ยอมรับผลการตัดสินนะคะก็ไปประกวดเวทีอื่นค่ะคุณต้องมีวุฒิภาวะไม่แสดงออกตรงนั้นต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมเวทีที่เขามาประกวดด้วยกันคุณได้รองอันดับสองแล้วเพื่อนคนอื่นที่เขาไม่ได้เลยล่ะแต่เขาก็ยังยืนสง่างามได้บนเวทีแล้วเขาก็เคารพยอมรับการตัดสินคุณยังได้ตำแหน่งดีกว่าใครหลายคนคุณเข้ามาถึง top five ได้คุณก็เลิศแล้ว ถ้าตำแหน่งที่คุณได้มันค้านสายตาจริงๆคุณไม่ต้องวีนหรอกเดี๋ยวโซเชียลเขาจะวีนแทนแต่คนข้างนอกเนี่ยเขาบอกว่ามันก็สมมงแล้วได้แค่นี้ประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เขาแสดงความยินดีมันก็เป็นเรื่องของวุฒิภาวะ มันเป็นเรื่องของการแสดงสปิริตคุณคิดว่าเวทีไม่แฟร์ได้แต่ต้องแสดงออกอย่างคนมีวุฒิภาวะไม่ใช่ไปแบบนั้นลั่นถามแรงเป็นนางงามได้ยังไงมันไม่ใช่งามแค่ใบหน้านะน้ำใจก็ต้องงามด้วยถ้าได้มงไปแล้วมีทัศนคติแบบนี้คุณจะทำงานยังไงถ้าที่ฉันนะถ้าเป็นกรรมการเนี่ยก็ให้ตุ๊บแสดงออกมาแบบไม่เลิศบ้งอย่าว่าแต่รองสองเลยไม่เข้า top five ด้วยไม่ได้ซ้ำเติมแต่ว่าสมองมันก็สำคัญมี body beauty แล้วก็ต้องมี brain เป็นนางงามเพื่ออะไรเพื่อไปทำงานให้องค์กรไม่งั้นเนี่ยเขาจะพูดทำไมว่าสวยพร้อมใช้คุณต้องพร้อมใช้ไงถ้ารู้สึกว่ากติกามันไม่แฟร์ก็ไม่ควรจะมาตั้งแต่แรกไม่ใช่แข่งขันจบแล้วมาบอกว่ามันไม่แฟร์ไม่ได้ต้องให้ฝรั่งเศสที่ได้ที่สี่เนี่ยมาปลอบแทนที่คุณเนี่ยเป็นที่สามเนี่ยจะต้องไปปลอบเขาด้วยซ้ำไม่อายเขาหรอคนที่ได้ตำแหน่งแย่กว่าคุณยังมีสปิริตมากกว่าคุณคุณไม่อายหรอเป็นฉันฉันอายนะไปหาเวทีอื่นที่เหมาะสมประกวดดีกว่า
คืนมงคืนสายสะพายก็คืนซะถ้ารู้สึกว่าเอออะไรอะถ้ารู้สึกว่ามันไม่แบบ ไม่ยุติธรรมกรรมการเวทีนี้ไม่ยุติธรรมก็คืนมงให้เขาซะแล้วก็ คุณก็ไปหาเวทีอื่นประกวดใหม่มันมีแค่นั้นเลย มันมีแค่นั้นแต่คุณก็ต้องคืนมงซะ ถ้าคุณรู้ว่าตำแหน่งที่คุณได้มา รองอันดับสองใช่ไหมมันไม่เป็นธรรมสำหรับคุณใช่ไหม คุณก็คืนมง คุณไม่ยอมรับการตัดสินไง การไม่ยอมรับคำตัดสินทำได้นะ ก็คืนมงแล้วก็สละตำแหน่งทำได้ อันนี้คือทำได้ แต่ก็ต้องแบบมีวุฒิภาวะ เข้าใจไหม คุณต้องมีวุฒิภาวะ คือไม่แสดงออกตรงนั้น อย่างน้อยก็ให้เกียรติ ให้เกียรติเพื่อนร่วมเวที คุณต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมเวที ที่เข้ามาประกวดด้วยกัน คุณได้รองอันดับสอง คุณยังทำขนาดนี้ แล้วคนอื่นๆที่เขาไม่ได้แม้แต่มงเลยล่ะ ทำไมเขายังยืนสง่าบนเวทีได้ หรือคนที่เขาอยู่ท็อปห้าล่ะ เขาได้ที่สี่ที่ห้าใช่ไหม เขาไม่ได้ที่สามอ่ะ ทำไมเขายังรู้สึกว่า ทำไมเขารู้สึกว่าเขายังยืนอยู่บนเวทีได้อย่างสง่างาม และเขาเคารพและยอมรับการตัดสิน ใช่ไหม มันไม่น่ารังเกียจกว่าเหรออ่ะถ้าพูดถึงในแง่ของความเป็นจริงใช่ไหม มันไม่น่ารังเกียจ มันไม่น่ารังเกียจไปกว่าเหรอคะ ในการที่ คุณยังได้ตำแหน่งที่ดีกว่าใครอีกตั้งหลายๆคนนะนางงามประกวดกันตั้งหลายสิบคน ใช่ไหม แต่คุณเข้ามาถึงท็อปห้าได้แสดงว่าคุณก็ต้องเลิศแล้ว อันนี้คุณไปมองคนที่เขามีความสามารถมากกว่าคุณไง คุณต้องยอมรับใช่ไหม อืม เออ ถ้าคนที่เขาได้อะถ้าคนที่เขาได้ตำแหน่งที่ดีกว่าคุณ มันค้านสายตาคนดูจริงๆอ่ะ ไม่ต่อให้คุณไม่ต้องวีนหรอก เดี๋ยวโซเชียลก็วีนแทน ถูกเปล่าอ่ะถูกหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าการตัดสินมันค้านสายตาคนดูจริงๆว่าโอ้โหคุณโดดเด่นมาก คุณตอบคำถามก็ดี คุณ speech ดีมาก การเดินดีหมด อะไรดีหมด ทุกอย่างทุกองค์ประกอบดีหมด แต่ตุ๊บอย่างเงี้ย ไม่ต้องวีนหรอก เก็บอาการเลย เดี๋ยวคนวีนแทน เดี๋ยวคนวีนแทน อันนี้แต่คุณไปวีน อันนี้คุณไม่พอใจ แต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาดูข้างนอกเขาก็บอกว่ามันก็สมมงแล้วที่ได้แค่เท่านั้นมันก็ยังสมมงแล้ว เออ ประเทศอื่นที่เขาไม่ได้อะไรเลย เขายังยิ้มและแสดงความยินดีใช่ไหม เนี่ยมันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะ ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมคะ มันเป็นเรื่องของการแสดงสปิริตวุฒิภาวะ ถามว่าคุณจะไม่ยอมรับการตัดสินได้ไหม ได้ คุณจะคิดว่าเวทีนี้ไม่แฟร์กับคุณได้ไหม ได้ แต่คุณต้อง เลือกบริบทของการแสดงออกและแสดงออกอย่างคนที่มีวุฒิภาวะ ต้องแสดงออกอย่างคนที่มีวุฒิภาวะ ไม่ใช่ไปทำ หน้าเวทีแบบนั้น เป็นนางงามได้ยังไง คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้านะคะ มันไม่ใช่ว่างามแค่ใบหน้า น้ำใจก็ต้องงดงามด้วย คุณจะเป็นนางงามอ่ะ แล้วถ้าอย่างนี้คุณจะไปทำงานเพื่อองค์กรได้ยังไง ถ้าคุณเป็นแบบนี้ อ่ะสมมติคุณได้มงไปเนี่ย คุณมีทัศนคติแบบนี้ คุณจะไปทำงานได้ไง เออ ถ้าดิฉันไปนั่งกรรมการดิฉันก็ให้ตุบ ดิฉันบอกเลย ถ้าแสดงออกแบบนี้ก็ต้องตุบ ไม่เลิศบ้ง ใช่ไหม ทัศนคติไม่เลิศ บ้ง การแสดงออกบ้ง ตุบ อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่รองสองเลย top ห้าก็ตุบ เอาออกตั้งแต่ top ห้าแล้วถ้ารู้ว่าเป็นแบบเนี้ย <laughs> คนอื่นก็จะได้ คนอื่นเขาจะได้เข้ามาแทนไง เอาไม่ได้ซ้ำเติมแต่พูดอย่างนี้เอาลองไปคิดดูดีๆว่า ลองไปคิดดูดีๆว่าดิฉันพูดถูกไหมใช่ brain สำคัญ คุณมี body คุณมี beauty แล้วคุณก็ต้องมี brain สมองทัศนคติสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าการเป็นนางงามมันไม่ใช่แค่เป็นแค่ความสวยเป็นนางงามได้มงได้สายสะพายแล้วจบแต่ทุกวันนี้คือนางงามเป็นนางงามเพื่ออะไรเพื่อการไปทำงานเพื่อองค์กร คุณจะต้องไปทำงานเพื่อองค์กรไม่งั้นก็จะพูดหรือว่าสวยต้องพร้อมใช้ใช่ไหมล่ะคุณต้องพร้อมใช้ไง จะไม่เห็นด้วยกับการตัดสินอะไรได้หมดแต่ต้องแสดงออกดีๆ ก็แสดงออกดีๆรักษาหน้า องค์กรไว้เพราะว่าเราเลือกที่จะก้าวมาสู่เวทีนี้แล้วว่าเลือกที่จะมาประกวดเวทีนี้แล้วมาตั้งนานแล้วว่าทำไมเพิ่งมามีปัญหา ต้องให้ฝรั่งเศสมาปอบฝรั่งเศสเขาได้ที่เท่าไหร่นะคะที่สี่เหรอเอาเหรอ <laughs> แทนที่ที่สามมันจะต้องไปปอบที่สี่สิอันนี้ที่สี่อันนี้ที่สี่มาปอบที่สามมึงจะบ้า <laughs> เนี่ยมันดิฉันถึงบอกไงว่าคุณไม่อายเขาเหรอคุณไม่อายเขาเหรอคนที่เขาคนที่เขาได้ตำแหน่งตำแหน่งที่มันแย่กว่าคุณน่ะคนที่เขาได้ตำแหน่งแย่กว่าคุณเขายังมีสปิริตมากกว่าคุณอย่างเงี้ยคุณไม่รู้สึกอายเขาเหรอจะเป็นดิฉันดิฉันอายนะเขายังดูมีสปิริตมากกว่าคุณมีน้ำใจนักกีฬามากกว่าคุณอย่างเงี้ยเป็นดิฉันดิฉันอายนะเออถ้าลองสองถ้าลองสองมาปอบเออลองหนึ่งมาปอบลองสองโอเคเข้าใจที่สองปอบที่สามเข้าใจอันนี้ให้ที่สี่มาปอบที่สาม <laughs> มันตลกปะล่ะใจไม่กว้างอย่าลงประกวด
งานนี้นะคะก็บอกได้เลยกับท่านผู้ชมค่ะ bye bye ถาวรของจริงค่ะ ทั้งนางงามทั้ง เอ็น ดี นะคะ หลังจากนี้ค่ะก็ต้องมารอดูกันต่อนะคะ ว่าทางด้านของสาวนีนี่ค่ะ เธอจะเอาหลักฐานอะไรออกมาแฉทาง เอ็น ดี บ้าง ทาง TOP DARA ค่ะไม่พลาดนำมาอัปเดตท่านผู้ชมอย่างแน่นอน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ